คุณภูมิธรรมให้กำลังใจและส่งประชาชนผู้อพยพเดินทางกลับบ้านพื้นที่จังหวัดสุรินทร์พูดย้ำข้อความกินใจครับว่าทุกข์ของพี่น้องประชาชนคือทุกข์อันดับหนึ่งที่รัฐบาลต้องดูแลรักษาอธิปไตยของประเทศชาติรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของคนไทยทุกคนครับกดหัวใจรัวๆไปเลยครับคุณภูมิธรรมครับบอกว่าตนและคณะมาวันนี้ด้วยความห่วงใยถึงความยากลำบากของทุกคนครับจากภัยจากนอกประเทศรัฐบาลเนี่ยพยายามดูแลพี่น้องประชาชนทุกส่วนอย่างเต็มที่โดยมีส่วนแนวหน้าคือทหารกล้าของเราครับที่ทำหน้าที่ในการปกป้องดินแดนอธิปไตยของประเทศและพยายามที่จะพิทักษ์รักษาช่วยเหลือดูแลครอบครัวบ้านเรือนของทุกคนเป็นอย่างดีครับคุณภูมิธรรมได้บอกว่ามีความเห็นอกเห็นใจครับแล้วก็เห็นว่าทุกข์ของพี่น้องประชาชนเนี่ยคือทุกข์อันดับหนึ่งที่เราต้องดูแลรวมทั้งทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนด้วยครับตอนนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยคิดถึงบ้านเป็นอย่างมากก็ได้มีการจัดชุดชรบอสดูแลบ้านเรือนของพี่น้องเป็นอย่างดีครับซึ่งรัฐบาลก็มีการปรับปรุงหลักเกณฑ์ต่างๆครับเพื่อช่วยเหลือโดยในเบื้องต้นเนี่ยได้เพิ่มเงินในอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดเจ็ดจังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาจากยี่สิบล้านเป็นหนึ่งร้อยล้านบาทครับและตามแผนขณะนี้ครับทางอปททั้งหมดจะส่งเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบความเสียหายในที่พักอาศัยต่างๆถ้าเกิดว่าเสียหายรุนแรงเนี่ยรัฐบาลก็จะหาที่พักให้ก่อนแล้วก็จะรีบจัดการซ่อมแซมให้ครับคุณภูมิธรรมได้พูดถึงการเห็นชอบหลักเกณฑ์ให้เงินเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากชายแดนไทยกัมพูชาในกรณีเสียชีวิตและทุพพลภาพครับเจ้าหน้าที่รัฐทหารตำรวจรายละสิบล้านบาทประชาชนที่เสียชีวิตครับรายละแปดล้านบาทจากเดิมเนี่ยได้หนึ่งล้านบาทนะครับกรณีบาดเจ็บมากครับเจ้าหน้าที่รัฐทหารตำรวจรายละ ห้าแสน บาทประชาชน สี่แสน บาทคุณภูมิธรรมครับยังให้ทางกระทรวงคมนาคมและหน่วยงานต่างๆนำรถยานพาหนะพาทุกคนกลับบ้านด้วยความปลอดภัยครับและก็ดำเนินการตามระเบียบต่างๆเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยเยียวยาต่างๆต่อไปครับพร้อมกำชับให้ผู้ว่าในอำเภอทุกส่วนที่เกี่ยวข้องให้การช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่โดยทันทีให้ความสำคัญกับความปลอดภัยและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนสูงสุดเป็นอันดับแรกและทางกระทรวงมหาดไทยครับได้ให้แนวทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและการประปาส่วนภูมิภาคพิจารณาบรรเทาค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟให้กับผู้ประสบภัยซึ่งทั้งหมดคือความห่วงใยที่รัฐบาลกระทรวงมหาดไทยและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกส่วนให้ความสำคัญและเอาใจใส่ประชาชนเป็นอย่างดีคุณภูมิธรรมกล่าวไว้ครับต้องกดหัวใจให้หน่อยแล้วฮะ